สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดค่ะ เมนูแซ่บๆยำกุ้งลวกแล้วก็ปลาแซลมอนเด้อค่ะพริกสดก็เป็นพริกที่ปลูกเองที่เก็บไว้หนีหนาวนะคะ เนี่ยค่ะยำเครื่องกะกะว่าสิกินกับขนมเส้นค่ะ ขนมเส้นก็ลวกใส่ตะแกรงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ขนมจีนนะคะนี่เฮาก็สิมาซาวค่ะ กินกับอ่ายำปลาแซลมอนแต่แซลมอนกับกุ้งนะคะนี่ค่ะ มาทานนำกันเด้อค่ะหอมนัวปลาร้ามากๆเลยค่ะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนัวๆค่ะ เบิ้งสีอาจจะจืดนะคะ แต่ว่ากินจริงๆนะเผ็ดค่ะ เบิ้งพริกนะมาค่ะมากินกันก็มีกระเทียมมีหอมดองนะคะ อันนี้เป็นหอมดองค่ะ ซื้อมาจากช็อปอ่าของเน็ตโทเนี่ยค่ะซื้อมาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะหอมน้ำปลาร้าเบิ้งสีน้ำปลาร้าไหมนัวค่ะเบิ้งโอ้ยอย่าเว้าหลายนะคะ เดี๋ยวน้ำลายเหี่ยค่ะพะมากินนำกันเลยจ้า